สวัสดีจ้า พ้อกันคือเก่าเด้อจ้า มา วันนี้จะมากินขนมจ้า วันนี้จะมาถอดไพ่ดูดวง เพราะว่าเย็นนี้จะมีลอตเตอรี่จ้า จะดูว่าจะมีโชคมีลาภไหมเนาะ มาถอดไพ่ดูจ้าพี่น้องเอ้ย <coughs> เลยละแต่ก็ <coughs> 你占卜睇自己有冇運氣，今晚有六合彩，เย็นนี้จะมีลอตเตอรี่จ้ะ จะมาถอดไพ่ดูดวงว่าจะมีลอตเตอรี่ไหมเนาะ จะซื้อสัก 20 ไม่ซื้อเยอะหรอกนะ มาถอดไพ่ก่อน ก่อนที่จะกิน <coughs> ก่อนที่จะกินมาถอดไพ่ดูดวงก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตถอดไพ่ก่อนเด้อ เลือกไพ่ก่อน ตอนนี้จะเลือกไพ่ก่อนนะ เพราะว่านานหลายอาทิตย์ เป็นอาทิตย์แล้วฉันไม่ได้ถอดไพ่ดูดวง เนี่ย เอาตัวเองออกมาก่อน เลือกไพ่ก่อนจ้า เลือกไพ่ ขออนุญาตเลือกไพ่ก่อนเด้อ เลือกเอาที่ไม่เอาออกก่อน นี่คือของตัวเองนะคะ นี่คือตัวเองจ้า คนมีอายุแล้วรูปร่างท้วมๆ อ้วนๆ นี่คือตัวข้อยเอง ออกมาละ ดูซิว่าถอดไพ่จะมีโชคมีลาภไหมเนาะ พระเจ้าประคุณเอ้ย ขอข้าน้อยขอให้ลูกช้างมีโชคมีลาภทีเถอะ นานแล้วไม่ถูกหวยเด้อ หลายเดือนแล้วหวยก็ไม่ถูกหลายเดือนแล้วเด้อ ปกติถูกก็มีแบบว่าได้ทุนคืนนั่นแหละ 平時中就攞返本嘅啫，唔係中好多。 <laughs> 中得多就話啫，中得咁少，中三個三個半咁樣，最多啊試過中四個咁樣嘅啊。咁啊，มาสับไพ่ก่อนจ้ะ ล้างไพ่ก่อน มาล้างไพ่ก่อน ถอดไพ่ดูดวงก่อน เดี๋ยวค่อยกินจ้ะพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่รีบร้อนนะจ้ะ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเย็น วันนี้เย็นนี้ไม่ได้ทำกับข้าวจ้ะ วันนี้ก็ เดี๋ยวถอดไพ่เสร็จเรียบร้อยเลย จะไปอาบนงอาบน้ำละ อาบนงอาบน้ำ กับข้าวเย็นนี้ทำให้ลูกสาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไว้แล้ว กลับมาก็กินได้เลย เดี๋ยวจะไปหุงข้าว <coughs> หุงข้าวรอลูกสาว เดี๋ยวไว้ก่อน เสร็จธุระนี้ก่อน มาสับไพ่ เจ้าประคุณ ขอข้าน้อยถอดไพ่แม่นทีเถอะ จะดูว่า <coughs> เย็นนี้จะมีหวย จะมีเลข จะมีลอตเตอรี่ ดูว่าจะมีโชคมีลาภไหม ถ้ามีโชคมีลาภขอให้ 10 กบหน้า ถ้าไม่มีโชคไม่มีลาภขอให้ออกห่างนอกประเทศไปเลยเจ้าประคุณเอ้ย ขอให้ถอดไพ่แม่นๆ ทีเถอะ โอเค มา เราจะมาเลือกไพ่หนึ่งใบก่อนเด้อ ขอเลือกไพ่หนึ่งใบก่อนจ้ะ เลือกดูว่าจะเอาตัวอะไรดีเนาะ เออ ตัวไหนก็ตัวนั้นน่ะนะ จะถูกก็ถูก ไม่ถูกก็แล้วไป ไม่มีโชค ไม่มีบุญ ไม่มีบุญ ไม่มีวาสนากับเขาหรอก ถูกเลขถูกหวยก็ได้ เนี่ยไม่ถูกมานานแล้ว หลายเดือนแล้วฉันน่ะ อย่างมากถูกได้ทุนคืน 40 ซื้อ 20 ได้ 40 <laughs> โอ้ จะได้เดินทางเด้อพี่น้องเด้อ จะได้เดินทางจ้า โอ้ มีคนพูดถึง มีญาติพี่น้องพูดถึง เพื่อนฝูงพูดถึงนะ มีคนนึกถึงเรา มีคนอยากจะ มีคำพูด มีคำพูด เรื่องอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องดูก่อน มีคำพูด ผู้ชายก็มี ผู้หญิงก็มี ญาติมิตร ญาติพี่น้องพูดถึง มีทั้งผู้หญิง มีทั้งผู้ชาย คนอายุไม่เยอะนะ มีคนอายุเยอะ ทั้งอายุน้อยพูดถึงอะนะ ผู้ชายอายุประมาณ 30 กว่า สองคน พูดถึงจะมีแบบข่าว ได้รับข่าว ได้รับข่าวเร็วๆ นี้แหละ มีคำพูดจากผู้หญิง จะเป็นคำพูดถึงเราในทางที่ดีก็แล้วแต่ ในทางที่ไม่ดีก็แล้วแต่ จะเป็นคำนินทาก็แล้วแต่ ก็พูดถึงเราอะ เป็นคำพูดอะนะ เรามาดูว่า โอ้ย ใบที่จับได้สามใบนี่ก็จะได้เดินทาง เดินทาง ขอให้บนบานศาลกล่าว บนบานศาลกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางเขา เขาบอกให้ต้องบน ถ้าอยากจะได้โชคได้ลาภก็ให้บน แต่ว่ามีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆ เล็กลาภเล็กๆน้อยๆนี่นะ ไม่ใช่ลาภใหญ่อะไร ก็บอกว่าถ้าบนบานกับเจ้าที่เจ้าทาง ให้เจ้าที่เจ้าทางเบิกทางได้โชคลาภ ก็จะได้นิดๆหน่อยๆนั่นนะ ให้บนบานแล้วก็จะไปแบบว่า ก็เรียกอะไรอะ บนแล้วต้องไปแก้นะ มีใบจะได้รับข่าว จะได้รับข่าวเร็วๆนี้แหละ จะได้รับข่าว เนี่ย ภายในไม่กี่วันเนี่ย ภายในอาทิตย์เนี่ยจะได้รับข่าว จะได้รับข่าว ข่าวด่วนเนี่ย จะได้รับข่าวด่วนนะ เนี่ยจะได้รับข่าว หรือว่าจะมีคนนำสิ่งของมาให้เรา คนนำสิ่งของมาให้เราจะได้รับข่าว จะได้รับข่าวสาร ไม่มีโชคไม่มีลาภจ้ะพี่น้องเอ้ย 冇運氣啊 冇運啊，買六合彩買20蚊就算啦，買咁多啦，ซื้อแค่ 20 พอแล้วงั้น ไม่มีโชคไม่มีลาภจ้ะ โอ้ย เอายังไงเนี่ย ถอดไพ่ก็ไม่มีโชคมีลาภทุกทีเลย ฉันดูนะ ฉันดูทีไรแม่นทุกที มันไม่มีโชคไม่มีลาภ ฉันซื้อหวยฉันก็ไม่ถูก เออ น่ะแม่นไหมล่ะน่ะ ไม่มีโชคนะ โอ้ย กินดีกว่า ไม่ถูกก็ช่าง มาซื้อแค่ 20 พอ ฉันทำกล้วยหอมทอด ลงคลิปไปแล้วเนี่ย กำลังลงคลิปเนี่ย ลงคลิปไปแล้ว ฉันทำกล้วยหอมทอด สูตรนี้อร่อย สูตรนี้กรอบ สูตรนี้กรอบนานนะ เนี่ยอร่อยจ้ะ 我整咗呢個咧，頭先咧就占卜睇自己有冇運氣，今晚有六合彩，發覺咧自己有冇運氣嘅，唔中六合彩啦，唔使諗噶啦。你食嘢啦，大家，我整咗呢個咧香蕉餅，好好食啊，拍片啊落啊，播咗片噶啦，俾大家睇，好容易好簡單嘅啫啊。ก็วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ กรอบนาน สูตรนี้อร่อย สูตรนี้อร่อย แนะนำเลยนะ สูตรนี้แป้งมันกรอบนานเนี่ย เนี่ย กินเหมือนที่เขาทำกล้วยทอดขายนะ แป้งอะอันเดียวกัน เนี่ย อร่อย ฉันทอดมาสักพักเนี่ยมันยังกรอบอยู่เลยเนี่ย กรอบนาน อร่อย เก็บไว้ลูกสาวสองชิ้น ฉันกินสักสองชิ้นพอ กล้วยหอมทอด ทำขายได้ด้วยเนี่ย ตามบ้านนอกทำขายได้ จากกรุงเทพก็ทำขายได้ ส่วนมากไม่มีใครเขาทำ <laughs> ถ้าฉันอยู่บ้านนอกเนี่ยฉันจะทำขาย ทำง่ายๆ สูตรง่ายๆ กล้วยหอมทอด อร่อย ขายชิ้นละ 5 บาทพอ <coughs> ไม่เอาเยอะหรอก ชิ้นขนาดนี้แหละ ชิ้นขนาดนี้ขายชิ้นละ 5 บาท มันจะได้กำไรไหมน่ะ มันไม่ได้กำไรหรอกนะ ชิ้นละ 5 บาทนั่นน่ะ ขายชิ้นละ 10 บาทแล้วกัน เออ <laughs> อร่อย กินมีเนื้อกล้วยหอม ติดเนื้อกล้วยหอม อร่อยมาก แซ่บหลาย อร่อย กินกับน้ำผึ้งก็ได้ เอาน้ำผึ้งราดเข้า อร่อย กินกับกาฟงกาแฟ กินอะไรกับอะไรก็ได้เนี่ย อร่อย หวานกำลังพอดี แป้งกรอบดีจัง แซ่บ กินอีกชิ้นหนึ่งเก็บไว้ลูกสาว เอากินอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวลูกสาวมาจะเก็บไว้ลูกสาวกิน แป้งมันกรอบนาน เนี่ย ทอดบางๆ ก็ใช้แป้งทอดบางๆ มันจะได้กรอบ อร่อย อร่อยหอมหวานมัน ได้ยินเสียงไหมน่ะ กรอบน่ะ 好脆啊，聽唔聽到聲啊？ กรอบ ด้านข้างๆ มันยิ่งกรอบ ไอ้ข้างๆ อ่ะ เวลาทอดแล้วใช้แป้งบางๆ ก็อย่าไปทำหนา ทำหนามันบ่แซ่บ กรอบอร่อย กินแค่ตรงนี้ก็พอละ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย มืดค่ำแล้ว <laughs> ตะวันตกดินแล้วเด้อ แซ่บ กรอบไปข้างๆ มันอะ เนี่ย ได้ยินเสียงไหมอะ <coughs> อร่อย ใส่งาไปด้วยยิ่งอร่อยนะ ใส่งาเข้าไป โอ้ย ต่อไปดวงก็ไม่มีเนาะ ไม่มีโชค ไม่มีลาภเลยดวงก็ได้ ฉันไม่ถูกหวยมาหลายเดือนแล้วเนี่ย ปกติฉันซื้อหวยนะ ฉันจะถูกได้ทุนคืน แต่ว่าพักเนี้ยหลายเดือนมาเนี่ย ฉันไม่ถูกหวยเลยเนี่ย ไม่ถูกมานมนานแล้วเนี่ย ดูดวงเขาว่า ดูดวงตามราศีก็บอกว่าเดือนนี้ฉันจะมีโชคมีลาภนะ เดือนมีนานี่นะ ก็ยังไม่เห็นมีวี่แววเลย ดวงอะไรเนาะ โชคลาภอะไรเนาะ บอกจะมีดวงฟลุกๆ นะ เดือนนี้นะ ฉันดูดวงตามราศี ฉันดูของเจ้าอื่นหรอก แต่ฉันดูของฉันเองอะ ฉันจะมีแบบประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จด้านหนึ่ง ฉันดูของฉันเองอะ ฉันจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าโชคลาภไม่มี <laughs> ฉันดูดวงของฉันเองอะนะ ไม่ต้องไปดูใคร ดูตัวเองนี่แหละ ดวงจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าในด้านทางโชคลาภไม่มี ไม่มีโชคลาภ แค่นั้นเอง ไปดูเจ้าอื่นเขาบอกจะฟลุกฟลุก ดวงจะฟลุกฟลุก ดวงจะเฮง ดวงจะปัง ดวงจะมา ดวงจะแบบว่า หนีรวยอ่ะ หนีก็หนีไม่พ้นนะ หนีรวยก็หนีไม่พ้นอ่ะ ดูดวงเจ้าอื่นนะ <laughs> ฉันดูดวงฉันเองอ่ะ ฉันดูดวงของฉันเอง ฉันไม่มีโชคไม่มีลาภ เนี่ย แล้วก็หลายเดือนมา จะว่าเดือนมีนาเนี่ยจะประสบความสำเร็จ นิดๆ หน่อยๆ จะประสบความสำเร็จนะนะ แต่ว่าทางด้านการโชคลาภเนี่ย มันไม่มีโชคไม่มีลาภ จะซื้อเลขซื้อหวยไม่มีโชคทางนี้ มีแต่อย่างอื่น มีคนให้ มีคนซื้อของให้อะไรอย่างเงี้ย จะมีโชคแบบนี้ จะมีคนเอาของนำของมาให้เล็กๆน้อยๆ เป็นของฝากของอะไรอะไรประเภทนี้นะ แต่ว่าด้านโชคลาภเนี่ย ทางซื้อลอตเตอรี่มันไม่ถูก เออ ดวงฉันมันเป็นแบบนี้นะ ฉันดูดวงของฉันเอง ฉันไม่ต้องไปดูใครหรอก ฉันดูคนอื่น ฉันก็ดูดูไปงั้นแหละ ดูว่ามันจะแม่นไหม แต่ฉันน่ะดูดูของฉันเอง ไปแล้วจ้ะ แค่นี้จ้ะ บ๊ายบายจ้า